อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ขอความรักความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบพบพานกับท่านผู้ชมและท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ก็คงได้มีโอกาสมาพบกันอีกเช่นเคย นะครับกับบทความที่จะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆที่มาจาก คำสั่งของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือนำเรื่องราวดีๆมาจากกิตาบุลลอฮ์ ในสิ่งที่เป็นกะลามุลลอฮ์ที่นำมานำเสนอกับท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านจำกันได้นะครับว่าเราได้เคยนำเสนอไป ในเรื่องราวของบุคคลซึ่งที่จะตั้งตนในสภาพที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้รู้เป็นอุลามะเป็นมุฟตีผู้ตอบปัญหาศาสนาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่จะต้องรวบรวมความรู้ทั้งหมดแล้วทุ่มเทความสามารถในการวินิจฉัยปัญหาเรื่องหนึ่งเรื่องใด ไม่ใช่ตอบออกมาจากลมปากเพียงความสะเพร่าในเรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วไม่รับผิดชอบในเรื่องนั้น เพราะสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ได้กล่าวเอาไว้ ผู้ใดเรียกร้องผู้คนไปสู่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วนำผู้คนไปสู่ความดอลาละหลงผิด เขาจะต้องรับผิดชอบบาปกรรมทุกบาปทุกกรรมที่จะต้องรับผิดชอบกับบุคคลเหล่านั้นที่ปฏิบัติตามเขาทั้งหมดโดยไม่มีบกพร่องสักสิ่งหนึ่งสิ่งใด นี่คือตัวบทอัลหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปรามกับบรรดาผู้อ้างตนว่าเป็นอุลามะ เป็นอาเลมเป็นผู้รู้มีความสันทัดกรณีในการตอบปัญหาศาสนา เคยได้เรียนไปกับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูวิถีทางของการใช้ชีวิตของท่านซอฮาบะห์ ตาบีอีนตาบีอิตตาบีอีนบุคคลเหล่านั้นในยุคสลัฟครับ เขาไม่กล้าที่จะตอบปัญหาในเรื่องหนึ่งเรื่องใดจนกว่าว่าจะถึงวินาทีสุดท้ายที่จะต้อง ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงก็จะใช้ความทุ่มเทความพยายามในการอิจติฮาดปัญหานั้นจนได้มาซึ่งคำตอบ ไม่ได้ใช้เวลาเพียงวินาทีหรือสองนาทีในการตอบปัญหาศาสนา เราลองกลับไปดูนะครับว่า ท่านอิหม่ามมาลิกี รอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านว่าไว้อย่างไร ครั้งหนึ่งนี่คือประสบการณ์ตรงของท่านนะครับท่านถูกถามในมัสอะละห์หนึ่งปัญหาหนึ่งในเรื่องราวของศาสนา ท่านกล่าวว่าลาอัดรีฉันไม่รู้ บรรดาผู้คนก็จะถามกับท่านอิหม่ามมาลิกีว่า อินนะฮาซะฮละตุนคอฟีฟะตุนมันเป็นปัญหาที่เรียบง่ายง่ายซะเหลือเกินเป็นปัญหาเรื่องเล็กๆทำไมมุจตะฮิดอย่างท่านถึงตอบไม่ได้ ท่านอิหม่ามมาลิกีโกรธอย่างมาก แล้วท่านก็ได้กล่าวกับชายคนนั้นว่า ความรู้ศาสนามีเรื่องใดบ้างที่เป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องเบาๆเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่ไม่ต้องทุ่มเทความพยายามในการได้มาซึ่งความรู้หรือการวินิจฉัยปัญหาในเรื่องหนึ่ง วันนี้เราถูกถามปัญหาและเราสามารถตอบได้เพียงหนึ่งวินาที ไม่มีหรอกครับท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสบอกว่าคนนั้นเป็นคนบ้าไม่ใช่คนสติดี เพราะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีไม่เรียกว่ามุจตะฮิดหรือผู้ที่เป็นมุฟตีสามารถตอบปัญหาได้ แต่ท่านอิหม่ามมาลิกีได้อัญเชิญกะลามุลลอฮ์พระดำรัสแห่งพระผู้เป็นเจ้า หนึ่งโองการ ท่านกล่าวว่าอินนาซานุลกีอะไลกะเกาลันซะกีลา โอ้มุฮัมมัด แท้จริงเราคืออัลลอฮ์ จะได้ประทานมอบให้กับท่าน แต่สิ่งที่จะมอบประทานให้กับท่านไปเผยแผ่ให้กับบรรดาประชาคมมุสลิมประชาชาติของเจ้านั้นมันคือคำพูดมันคือหลักการซากีลาที่มันมีความหนักอึ้งซะเหลือเกิน แล้วมีสิ่งใดที่เป็นเรื่องง่ายในบัญญัติของอิสลาม หรือในชะเราะห์ในหลักการของศาสนาอิสลาม ที่เราบอกว่าวันนี้เพียงเรียกคำว่าครู เรียกว่าอาจารย์เรียกว่าผู้รู้แล้วสามารถตอบปัญหาเรื่องราวของศาสนาได้ทุกเรื่อง จึงไม่น่าสงสัยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับว่า วันนี้กับผู้รู้คนหนึ่ง และบรรดาผู้รู้ของอิสลามทั้งหลายที่เราไม่สามารถที่จะลบหลู่ดูหมิ่นเลยที่เขานำเรื่องราวในหลักการของศาสนาสืบทอดกันมา เป็นทายาทรับมรดกจากรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วนำเรื่องราวสืบทอดกันมาจนกระทั่งตกรุ่นมาถึงเรา เรารับรู้เรารับได้และรับทราบในเรื่องราวเหล่านั้นโดยละเอียดเป็นอย่างดี เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในยุคซึ่งที่เกิดวิกฤตของเราจะมีบรรดาผู้อ้างตนว่าเป็นผู้รู้ในสภาพที่เขาเป็นผู้รู้แบบโง่เขลาเบาปัญญา เมื่อพวกเขาถูกถามปัญหาศาสนาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาจะตอบฟัตวาตอบปัญหา ว่าตัวเองเป็นมุฟตีที่สามารถจะวิเคราะห์ปัญหาได้ทุกเรื่องแล้วจะนำพาผู้คนไปเข้าใจศาสนาในเรื่องหนึ่งที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ควร แล้ววันนี้ตัวเขาเองก็หลงผิดแล้วนำผู้คนทั้งหลายร่วมกันหลงผิดดอลาละไปด้วย จึงไม่น่าแปลกใจว่าที่พวกเราจะเทิดทูนยกย่องบรรดาผู้รู้ตั้งแต่ยุคสลัฟเรื่อยมา ซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ตาบีอีนตาบีอิตตาบีอีนและสิ่งที่บรรดาอุลามะอิสลาม ได้รับการยอมรับเหล่านั้น เพราะเป็นผู้บุคคลซึ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า ไม่มีใครหรอกครับวะมายะละมุตะวีละฮูอิลลัลลอฮ์ วัรรอซิคูนฟิลอิลม ไม่มีใครรู้ในเรื่องของการที่จะแปลความ หรือการให้ความหมายหรือการให้ความรู้ในเรื่องราวของศาสนา อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรู้ยิ่ง และบรรดาบุคคลซึ่งที่เขามีความเก่งกล้า มีความรอบรู้ มีความชำนิชำนาญแล้วสามารถ อิจติฮาดวินิจฉัยปัญหาได้ด้วยกับความรู้ของพวกเขาคนเหล่านี้เขาสามารถที่จะให้ความรู้และสืบทอดเจตนารมณ์ของพระบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกให้กับบรรดาผู้รู้เหล่านี้ได้ตับลีกเผยแผ่ความรู้จากท่านแม้เพียงหนึ่งโองการหนึ่งอายะห์ก็ตาม ท่านผู้ชมครับ ในช่วงท้ายตรงนี้ที่ผมอยากจะฝาก เพราะมีความรู้สึก เช่นเดียวกับท่านผู้ชมเหมือนกันว่า วันนี้ทำไมหลักการศาสนาที่พวกเราบอกว่าเป็นหลักการง่ายๆแต่ทำไมหลายอาจารย์หรือหลายบรรดาผู้รู้หลายคนเขาไม่สามารถตอบได้ และเราก็บอกว่าผู้รู้เหล่านั้นไม่เก่งไม่มีความชำนิชำนาญในเรื่องราวของศาสนาจริงๆแล้วผมบอกแล้วไม่ใช่ เพราะต้องรับผิดชอบครับ มาลาอิกะฮ์ก็ไม่ละอายเหมือนกันที่จะกล่าวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่กล่าวว่าซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนามหาบริสุทธิ์แด่พระองค์ท่านเราไม่มีความรู้ยกเว้นในสิ่งที่ท่านได้สอนเราเท่านั้น เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากกับเราว่า ต่อไปครับ ในช่วงท้าย ของโลกใบนี้ จะมีคนกลุ่มหนึ่งเกิดขึ้นมา อะฮดาซุลอัสนานนาวากิซุลอักลิ คนเหล่านี้อายุอานามไม่มาก อายุอานามไม่มากครับอะฮดาซุลอัสนานนาวากิซุลอักลีแล้วสติปัญญาของเขามีความบกพร่องไม่ใช่มุจตะฮิด ยะกูลูนะมินเกาลิค็อยริลบารียะห์พวกเขาจะพูด สิ่งที่เป็นคำพูดที่มาจากมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดก็คือนำหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตอบปัญหามาวินิจฉัยปัญหา กล่าวตรงนั้นลายูจาวิซุฮานาจิรอฮุม ซึ่งมันไม่พ้นกระเดือกคอหอยของพวกเขาเลย เพียงแค่ลมปากเท่านั้นเองแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรยัมรูกูนะมินัดดีนิกะมายัมรูกุสซะฮมุมินัรรมียะติ แต่พวกเขาจะทำลายศาสนา จะทำลายศาสนาจะฉีกศาสนาออกไปเป็นชิ้นๆมันทำลายศาสนาได้อย่างรวดเร็วประหนึ่งศรลูกศรของธนูได้วิ่งออกไปจากคันศรเมื่อถูกยิงออกไป ท่านนบีได้ใช้หลักการในการเปรียบเทียบว่าวันนี้ผู้คนที่ตอบปัญหาศาสนา ก็เป็นเพียงแค่ลมปากที่กล่าวคำพูดหรือนำหลักฐานที่มาจากตัวบท และเป็นซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบอกว่านี่คือหะดีษ นี่คือซุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ แต่สิ่งที่นำมาตอบนำมากล่าวมันเพียงสิ่งที่ออกมาพ้นกระเดือกหรือพ้นลำคอของพวกเขาเท่านั้น แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือศาสนาของอัลลอฮ์ถูกทำลาย ศาสนาวันนี้ถูกฉีกขาดถูกทำลาย เป็นเพราะเพียงสติปัญญาอันน้อยนิดในความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับสังคมมุสลิมของเราที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝากบอกเอาไว้ ขอดุอาต่อพระผู้เป็นเจ้านะครับว่า ให้อัลลอฮ์ได้โปรดพิทักษ์รักษาดูแลบรรดาอุลามะของอิสลาม ให้เขาได้มีโอกาสได้ใช้ความพยายามในความรู้ของพวกเขาในการดูแลศาสนาของอัลลอฮ์ต่อไป แล้วอย่าบกพร่องในเรื่องราวของศาสนาเพราะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันสำหรับเวลาของผมวันนี้ต้องอำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้วัลลอฮุวะลียุตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Razani Amrazeto. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah.